วิหารเซียน ซึ่งก็จะมีปูชนียวัตถุต่างๆเนี่ยเยอะมากเหลือเกินนะครับ มากจนไม่คิดว่าจะดูจบภายใน1วันเลยด้วยซ้ำนะครับ ผมก็จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับประวัติของท่านอาจารย์เซียนสง่ากุลกอบเกียรติก่อน ซึ่งเป็นผู้ริเริ่มก่อสร้างนะครับ อเนกกุศลศาลาหรือวิหารเซียน ชื่ออเนกกุศลศาลาก็เป็นนามพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 นะครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานนามอเนกกุศลศาลา แต่ว่าคนทั่วไปก็จะเรียกเหมือนกับชื่อเล่นว่าวิหารเซียนนะครับ
ขอแทรกดันนิดนึงนะคะ
ครับผม
คำว่าวิหารเซียนก็มีที่มาที่ไป
อ๋อฮะ
นะคะเพราะตอนที่ท่านอาจารย์ท่านสร้างวิหารเนี่ยสมเด็จสังฆราชเจ้าท่านเสด็จบ่อย
อ๋อฮะ
ค่ะ แล้วท่านก็รับสั่งว่า ไหนๆใครๆก็เรียกอาจารย์เซียนท่านเซียนท่านพ่อเซียนในเมื่อท่านเป็นเซียนแล้วก็เรียกที่นี่ว่าวิหารเซียนแล้วกันเป็นที่มาของคำว่าวิหารเซียน
อ๋อชื่อเล่นก็เป็นชื่อประธานของสมเด็จพระสังฆราชเหมือนกัน
ค่ะใช่ค่ะ
อเนกกุศลศาลานี่พระบาทสมเด็จพระรัชกาลที่ 9 พระราชทาน คำว่าวิหารเซียนก็สมเด็จพระญาณสังวรขณะนั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ประทาน
ค่ะ
ให้นะฮะก็เป็นโอ้สิริมงคลมากเลย